สวัสดีครับ ผมไอทออโต้ครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเดิมนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมมีรถมานำเสนอหนึ่งคันนะครับ จะมารีวิวรถสวยๆ ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ ให้ดูกันนะครับวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่หายากอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตามท้องตลาดเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้เห็นของตัวรถรุ่นนี้กันนะครับสำหรับ Toyota CH-R นะคันนี้เป็นรุ่น 1.8 Hybrid Premium Safety นะครับ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ สีขาวมุกหลังคาดำนะในเล่มเนี่ยเขาจะตีเป็นสีขาวดำนะครับผมสำหรับคันนี้ใครที่สนใจสามารถสอบถามได้นะครับ คันนี้เนี่ยเป็นรถปี 2022 นะครับ หน้า Minor Change โฉมปัจจุบันแล้วนะฮะเปิดขายในราคาเพียง 885,000 บาทครับผม รูปโฉมรูปทรงคันนี้เนี่ยเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับสำหรับ Toyota CH-R เนี่ยเป็นรถที่มีรูปโฉมสวยงามนะครับ ร่วมรุ่นร่วมสมัยนะครับ ตั้งแต่ตอนเปิดตัวแรก ๆเลยนะครับ ก็เป็นรถหายากนะครับที่ประหยัดน้ำมันมาก ๆเลยนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองของรุ่นนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 22 กิโลต่อ 1 ลิตรนะครับสำหรับตัว Toyota CH-R ครับ สำหรับโคมไฟหน้าของรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ โปรเจคเตอร์หนึ่งดวงนะ ภายในคลุมโทนด้วยสีดำนะครับ สวยๆ แบบนี้เลยนะ แล้วก็ตกแต่งด้วยไฟ Daytime Running Light ไฟเลี้ยวก็เป็น LED หมดแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้ เซ็นเซอร์ด้านหน้า 2 จุดครับ ช่องลมด้านหน้าเป็นแบบช่องสี่เหลี่ยมแบบคล้ายๆ ตัวตะแกรงนะครับ หรือว่ารังผึ้งเลยนะครับ อ๋อเซ็นเซอร์หน้ารุ่นนี้มีให้ถึง 4 จุดเลยนะ ผมขออภัยนะครับ 4 จุดแบบนี้เลย กระจังหน้าเป็นสีดำเงา Piano Black ครับผม สวยๆ เดิมๆ จากโรงงานครับ รถไม่มีตำหนิเลยนะครับสำหรับคันนี้นะใครที่สนใจนะครับ หาอยู่นะครับ ก็สอบถามมาได้นะ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยครับ รอบตัวรถนะครับ กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED ครับ เป็นกระจกสีดำ Piano Black เช่นเดียวกันนะครับโลโก้ไฮบริดต่างๆ อยู่สภาพสมบูรณ์ครับ ดูเลยนะครับ กันชนหน้านะครับ กับตัวแก้มเนี่ยแนบชิดสนิทนะครับ ไม่มีตกนะ รถสวยๆ เดิมๆ จากโรงงานสภาพสมบูรณ์ 100%หลังคา Black Top ครับ หลังคาสีดำสวยๆ แบบนี้นะฮะหายากมากนะครับผมนะภาษีเนี่ยหมดวันที่ 20 พฤษภาคม 2567 นะครับ ตาปั๊มโตโยต้าทุกบานครับผมนะ รถไม่เคยกระทบ ไม่เคยเบียด ไม่เคยเฉียดเลยนะครับ สภาพสวยสดจากป้ายแดงเลยนะครับผมสำหรับตัวล้อและยางครับ คันนี้เป็นแม็ก two-tone ปัดเงาตรงรุ่นนะครับ ล้อแม็กลายเป็นเอกลักษณ์แน่นอนนะฮะล้อแม็กตัวใหม่ 5 รูดิสเบรก4ล้อ ระบบเบรก ABS ครับ ส่วนยางคันนี้ก็เป็นยางดันลอปที่ติดมากับตัวรถตั้งแต่ป้ายแดงปี 2022 นะฮะคันนี้สวยๆเลยรหัสยาง 215/60 R17 ครับผม ดอกยางเหลือๆครับ ใช้งานไปหลักหมื่นโลเท่านั้นนะครับ โครงสร้างซุ้มล้อก็เดิมแท้โรงงานศูนย์นะครับเบ้าโช้คเดิมหมดนะครับรอยแต้มสีนะครับ ชัดเจนนะครับ ชุดแต่งมีให้ครบๆนะครับกุญแจรีโมทครับ ดอกสำรองมีให้ครบถ้วนนะครับผมสวยๆเนียนๆมือเปิดเป็น Smart Entry ครับ สีเดียวกับตัวรถภายในเบาะหนัง มีลวดลายเป็นเอกลักษณ์ครับ ตัวเบาะไม่มีรอยแตกไม่มีรอยยับครับ สภาพสมบูรณ์ นะฮะสวยๆเนียนๆแบบนี้ครับ ต้องบอกว่าเปิดประตูมาเนี่ยกลิ่นรถใหม่ยังติดอยู่เลยนะสำหรับคันนี้นะครับโทนสีดำครับคอนโซลเนี่ยจะตกแต่งด้วยสีน้ำตาลเล็กน้อยแอร์แบ็ก7ใบรอบตัวรถครับ ภายในสวยๆเลยนะฮะภายในสวยๆเลยนะครับเป็นรถแบบร่วมรุ่นร่วมสมัยนะครับ เอกลักษณ์ชัดเจน เสาบีสวยๆเดิมๆครับน็อตเนิร์ดไม่มีถอดไม่มีแกะครับรถโครงสร้างเดิมทั้งคันไม่มีกระทบ ไม่มีเบียดไม่มีเฉียดไม่มีงานสีเลยนะคันนี้นะครับปี 22 นะครับตรงปีนะครับผมโครงสร้างเดิมๆรับประกันโครงสร้างครับผม ประตูด้านหลังเอกลักษณ์ครับ มือเปิดจะอยู่ที่ด้านบนนะครับ ด้านในก็ประมาณนี้นะครับผม นะสำหรับด้านหลังก็ต้องบอกว่าไม่ได้กว้างมากจนเกินไปนะครับผมแต่ก็ไม่ได้แคบจนเกินไปนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ตอบโจทย์แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยก็สามารถปรับและก็พับได้นะครับ เพิ่มพื้นที่การเก็บของนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยรถรุ่นนี้เนี่ยถ้าในมุมมองของผมนะครับ จะเหมาะกับคุณผู้หญิงนะครับซะส่วนใหญ่นะครับ จะเหมาะกับคุณผู้หญิงซะส่วนใหญ่นะครับผมนะ หรือว่าเหมาะกับใครที่ใช้เดินทาง 1-2 คนนะครับ ไม่เหมาะกับการนั่งแบบว่า 3-4 คนในการเดินทางตลอดนะ ถ้าแบบว่าเป็นคนที่ใช้รถนะครับ แบบครอบครัวเล็กนะครับ ผมแนะนำเลยนะสำหรับ Toyota CH-R นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ตอบโจทย์และมีรูปโฉมที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์นะครับ อยู่ในท้องถนนเนี่ยจะโดดเด่นกว่าใครเพื่อนเลยนะครับ กับตัวรูปโฉมของเขานะครับ ด้านหลังดูได้เลยนะครับ เป็นเอกลักษณ์บ่งบอกตัวรุ่นของเขาเลย ไฟท้ายดีไซน์ออกมาสวยมากนะเป็น Full LED ทั้งหมดนะครับ ไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับ ไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับ ไฟหลังไฟเบรกไฟหรี่นะครับ เป็น Full LED เป็น LED หมดแล้วนะครับ ตัวไฮบริดนะ เซ็นเซอร์หลัง 4 จุดนะครับผม ไฟทับทิมมีถึง 3 ที่เลยนะครับ มีด้านล่างด้วยนะครับผมกล้องถอยหลังติดมากับตัวรถก็มีให้ครบถ้วนนะครับ ชุดแต่งสปอยเลอร์ด้านบนนะครับ สวยๆ แบบนี้มีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วยนะเป็นแบบ LED ครับ กระจกหลังเดิมโรงงานครับ ตาปั๊มสีส้ม นะฮะนะใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมสำหรับรุ่นนี้เนี่ยฝากระโปรงเนี่ยยังไม่เป็นไฟฟ้านะครับ ยังไม่เป็นไฟฟ้านะ ก็อันนี้คืออาจต้องบอกว่าอาจจะเป็นข้อด้อยของเขาก็ได้นะครับทั้งที่เนี่ยเป็นตัวท็อปสุดแล้วนะครับผมแต่ว่าฝากระโปรงท้ายยังไม่ได้เป็นไฟฟ้าเลยนะครับ แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาในการใช้งานจริงนะครับผมนะ วงไฟฟ้าก็ต้องบอกว่ามันเป็นแค่ออปชั่นเสริมนะครับที่ผมมองว่ามันสิ้นเปลืองนะครับผมนะอันนี้ก็แล้วแต่บุคคลที่จะชื่นชอบนะครับผมแต่ว่าในมุมมองของผมนะครับอันนี้นะฝาท้ายเดิมครับน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดแน่นอนครับโครงสร้างเดิมหมด นะฮะซ้ายขวาครับรอยซีลรอยเชื่อมเดิมนะครับผมถาดยงถาดยางมีให้ครบถ้วนแล้ว นะครับสวยๆเดิมๆโรงงานเลยนะครับคันนี้ ด้านล่างเนี่ยรถรุ่นนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะไม่มียางอะไหล่แล้วนะครับผม จะเป็นตัวปั๊มลมนะครับปั๊มลมยางนะครับเวลาเกิดกรณียางรั่วยางซึม นะฮะฉุกเฉินนะฮะก็ตัวนี้นะครับเครื่องมือแม่แรงยังมีให้อยู่นะครับผม นะสวยๆเดิมๆจากโรงงานคันนี้ครับใครที่กำลังตามหาอยู่ครับหรือว่าสนใจนะครับหรือว่าดูรถประหยัดน้ำมันสวยๆเดิมๆไว้รถโครงสร้างเดิมๆบอดี้ 100% อย่างคันนี้นะครับผมแนะนำเลย Toyota CH-R ครับ 1.8 Hybrid Premium Safety นะครับตัวท็อปสุด นะฮะใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวผมพาดู ด้านในครับออปชันเนี่ยค่อนข้างหรูนะครับ ออปชันค่อนข้างหรูเลยนะครับผมเป็นรถแบบปีใหม่มากๆนะปีเดียวเองนะครับผมคันนี้เลขไมล์ 52,622 โลนะครับไมล์เดิมไมล์แท้นะครับผม หน้าจอก็เป็นแบบกึ่งดิจิตอลหมดแล้วนะครับซ้ายขวา ตรงกลางนี่เป็นดิจิตอลนะครับแสดงผลนะ ประตูครับจะเป็นโทนสีดำนะครับแล้วก็มีตกแต่งลวดลายนะครับตรงนี้จะเป็นแบบว่าเหมือนพลาสติกนะครับพลาสติก นะที่พักแขนเนี่ยเป็นหนังสีดำนะครับจะเป็นแบบ ลายออกแบบอมน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับผมกระจกเนี่ยเป็น full auto 4 บานนะครับมีระบบ central lock กระจกมองข้างปรับแบบพับไฟฟ้าครับ ไฟต่างๆเป็นออโต้หมดแล้วครับปุ่ม Engine Start พวงมาลัยหนัง 3 ก้านครับสภาพสวยงามเลย นะครับ Airbag 7 ใบครับเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับเป็นพวงมาลัย multifunction ด้านขวามี cruise control นะครับ มีระบบล็อกเลนนะมี Adaptive Cruise Control นะหรือว่าระบบช่วยเบรกนะครับตัวนี้ก็มีให้เรียบร้อยนะตัวนี้ก็เป็นระบบกันออกจากเลนนะครับก็มีให้ตัวนี้ใช้ดีนะครับผมอันนี้เนี่ยจากการใช้งานจริงของผมแล้วเนี่ยตัวนี้คือแบบ ตอบโจทย์มากนะครับตอบโจทย์มากนะครับตัวนี้เนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะไอตัวระบบ Adaptive Cruise Control หรือว่าช่วยเบรกเนี่ยผมมองว่าแบบถ้าเราไม่ได้เกิดหลับในหรือว่าอะไรนะตัวนี้แบบ เฉยๆเลยนะครับแต่ว่าตัวล็อกเลนเนี่ยคือดีมากนะครับผมจากการใช้งานจริงของตัวผมเองนะครับผมหน้าจอตรงกลางครับเป็นทัชสกรีนนะขนาดประมาณ 7 นิ้วครับเป็นหน้าจอแท้สูตรโรงงานเชื่อมต่อบลูทูธ iPod iPad ได้นะครับสามารถรองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับสามารถเสียบUSB ได้นะครับเชื่อมต่อบลูทูธโทรศัพท์นะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับทั่วไปนะแอร์นะครับสวยๆเป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้ว นะครับมีระบบกรองอากาศนาโนนะครับก็ตัวนี้เป็นตัวกรองฝุ่น PM 2.5 นะครับที่ Toyota ทำมาอันนี้ผมรู้สึกว่าดีมากนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับด้านล่างนะครับก็จะมีช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆให้ด้วย นะเดี๋ยวผมเปิดแฟลชเปิดไฟหน่อย แต่ที่ผมว้าวคืออะไรรู้ไหมผมว้าวดูที่วางแก้วนะครับ ลึกมากนะฮะคือแบบลึกดูดิ ปกติเนี่ยที่ผมเจอนะที่วางแก้วมันจะตื้นๆใช่ไหมสองอันนะครับแต่อันนี้ที่วางแก้วของรุ่นนี้เนี่ยคือแบบ ดูอย่างลึกนะครับผมแก้วเยตินี่ใส่ได้เลยกว้างด้วยนะครับเบรกมือเป็นไฟฟ้านะครับการลื่นไถลอะไร EV Mode มีให้ครับดูเกียร์นะครับผมชอบหัวเกียร์เขามากเลยนะ ดูหัวเกียร์เขานี่ไง มันจะเป็นแบบสีเทาๆมนๆเงินๆหน่อยนะครับแล้วก็หุ้มด้วยหนังเล็กน้อยด้านข้างนะครับผมจับถนัดมือดีมากนะเป็นเกียร์แบบแถวตรงนะครับไม่ใช่แบบขั้นบันได ที่พักแขนมีช่องเก็บของมีที่ชาร์จไฟให้นะครับผม ส่วนตัวเบาะก็เป็นปรับไฟฟ้านะนี่นะครับเบาะหนัง แอร์แบ็กรอบตัวรถสภาพสมบูรณ์ครับใช้ 50,000 กว่าโลดูแก้มเบาะไม่มียับเลยนะครับเจ้าของเก่าใช้งานน้อยนะครับผม น็อตเนิร์ดโครงสร้างเดิมหมดครับรับประกันเลยบอดี้สวยเดิม 100% ครับเบาะด้านหลังครับได้อย่างที่แจ้งนะครับผมพับได้ทั้งสองฝั่งนี่นะครับ เพิ่มพื้นที่นะฮะ ถ้าแบบใครที่แบบถ้าวันนั้นแบบไปเที่ยวไปปิกนิกแล้วแบบ ไปแค่สองคนนะครับสามีภรรยาอะไรกับแฟนอะไรอย่างนี้นะ ตอบโจทย์เลยนะครับหลังคาเดิมฝ้าเดิมนะสภาพสวยเนียนกริบนะครับผม รถสวยมากคันนี้นะครับก็เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะที่แบบ หน้าตาเป็นเอกลักษณ์นะครับแล้วเวลาอยู่ในถนนเนี่ยผมเชื่อเลยว่าเขาโดดเด่นมากๆนะเวลาแบบไปจอด คู่กับใครเนี่ยรุ่นนี้โดดเด่นมากนะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกัน สำหรับด้านหน้านะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.8 ลิตรนะครับ 1,800 ซีซี 122 แรงม้าครับเป็นเครื่องยนต์4สูบ นะเป็นตัวนี้มันเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับก็เติมน้ำมันเบนซินนะเพื่อปั่นพลังงานไฟฟ้าแบบตัวทั่วไปเหมือนตัวไฮบริดของ Toyota ทั่วไปเลยไม่ว่าจะเป็น Camry ไม่ว่าจะเป็น Corolla Cross นะครับเป็นรุ่นเดียวกันนะเครื่องนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเครื่องเดียวกันกับตัว Corolla Cross ด้วยนะครับเพราะว่าตัวแรงม้าดูตัวห้องเครื่องบล็อกแล้วเนี่ยเท่ากันแน่นอนนะครับผม น็อตเนิร์ดครับสวยเดิมครับตาปั๊มนะครับตัวเครื่องชัดเจนนะ ก็รถปีเดียวอ่ะวิ่ง 50,000 กว่าโลจริงๆแล้วเนี่ยโครงสร้างบอดี้มันผมบอกไปตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่ามันของเดิมหมด 100% นะครับโครงสร้างเดิมนะครับไม่มีรอยกระทบไม่มีเบียดไม่มีชนนะครับผมนะ รถเดิมๆโรงงานเลยครับไฟหน้าก็คู่เดิมโรงงานนะครับผม การเคิร์นนะครับเม็ดอาร์ตสมบูรณ์นะครับคันนี้เนี่ยไม่มีตำหนิแน่นอนนะผมรับประกันเลย นะฮะก็คันนี้เป็นรถบ้านนะครับใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยครับเบอร์ 0894807362 นะครับผมนะอยากเข้ามาดูรถตัวจริงบริษัทธออโต้ติดถนนใหญ่ครับสุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพเปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะฮะสำหรับใครที่กำลังตามหามองหาหรือว่าหารถดีๆไว้ใช้งานครับก็แนะนำคันนี้เลยปีใหม่ไมล์น้อยนะครับราคาถูกนะฮะสำหรับ Toyota CH-R 1.8 Hybrid Premium Safety ตัวท็อปสุดครับปี 2022 885,000 บาทครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ